สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารู้จักกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ชิ้นเล็กๆ แต่สำคัญมากในทุกวงจร นั่นก็คือ ตัวต้านทาน หรือที่เรียกว่า resistor
ตัวต้านทานทำหน้าที่หลักคือจำกัดหรือต้านทานการไหลของกระแสไฟฟ้า เพื่อให้กระแสไหลในปริมาณที่เหมาะสมกับอุปกรณ์อื่น ๆ เช่น หลอด LED IC หรือทรานซิสเตอร์ ตัวอย่างการใช้งานง่าย ๆ เช่น เมื่อต้องการใช้หลอด LED กับแบตเตอรี่ เราจะต้องต่อตัวต้านทานไว้ก่อน เพื่อไม่ให้ LED พังจากกระแสเกิน หากมีกระแสไหลเกินพิกัดของตัวต้านทาน อาจทำให้ตัวต้านทานไหม้และเกิดความเสียหายต่ออุปกรณ์อื่นได้ ตัวต้านทานอาจจะเล็ก แต่มีบทบาทสำคัญในทุกวงจรอิเล็กทรอนิกส์เลยครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้ากับอุปกรณ์อื่น ๆ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเรียนลัดวงจรด้วยนะครับ